สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูในเรื่องของดวงของชาวพิจิกลัคนาพิจิกกันบ้างนะครับ ลัคนาพิจิกมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปเป็นวินาศกับดวงชะตาแต่ใจเย็นๆก่อนนะครับชาวพิจิกลัคนาพิจิกถึงแม้ดาวประจำตัวจะเป็นวินาศกับดวงชะตาแต่ได้ตำแหน่งเป็นเขาเรียกว่า องค์เกณฑ์นะครับหรืออุดมเกณฑ์ให้กับชาวพิจิกเป็นกีตะเกณฑ์คำว่ากีตะเกณฑ์ในที่นี้เป็นเกณฑ์พิเศษในเรื่องของการที่ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์เพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยได้ตำแหน่งภพวินาศแต่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ทำให้มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของตัวของคุณเองนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับมีแนวโน้มของการที่ตัวคุณเองนั้นจะได้ผลประโยชน์ได้รับโอกาสดีๆนะครับได้รับในเรื่องของสิ่งดีๆเกิดขึ้นการที่ดาวประจำตัวไปอยู่ในภพวินาศของชาวพิจิกเนี่ยมันมีข้อดีแต่มันก็จะมีข้อเสียเล็กๆนิดหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของการที่ต้องขับรถขับลานะครับต้องเคารพกฎจราจรเนาะอย่าใช้อารมณ์ในการขับรถหรือว่าพยายามเจรจาติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นก็พยายามเอ่อเขาเรียกว่ามีในเรื่องของการคิดนะครับการพูดการติดต่อการสื่อสารต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวนั้นอยู่ในภพวินาศนะมันไม่ได้เสียอะไรหรอกเพียงแต่มันร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์ในช่วงประมาณวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนเนาะมันเป็นดาวที่อาจจะต้องมีปัญหาความอึดอัดนะครับทะเลาะกันมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างอันนี้แหละคือสิ่งที่คงต้องระมัดระวังหลังจากนั้นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาดาวอาทิตย์จะย้ายไปที่ราศีพิจิกทับลัคนาของคุณเหตุการณ์นะครับจะค่อยๆบรรเทาลงทุกอย่างจะค่อยๆโอเคขึ้นนะครับค่อยๆดีขึ้นค่อยๆกลับไปสู่โหมดปกติได้ดังนั้นชาวพิจิกลัคนาพิจิกคุณอาจจะมีโรคส่วนตัวค่อนข้างสูงนิดนึงในช่วงเวลานี้เพราะดาวประจำตัวนั้นเป็นวินาศกับดวงชะตาไปอยู่ข้างหลังมีการเดินทางมีการแบบไม่ค่อยอยู่กับที่เดินทางบ่อยอะไรแบบนี้เป็นต้นมันก็แก้ได้ก็ช่วยได้แต่ก็ต้องระมัดระวังในช่วง ต้น ต้นๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่เราเดินทางบ่อยอาจจะมีปัญหาสิ่งต่างๆให้เราต้องแบบพยายามควบคุมแล้วกันนะครับแล้วก็มีสติกับการใช้ ชีวิตนะครับ เพราะพระฤหัสบดีนั้นเล็งมาก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นบรรเทาลงดีขึ้นนะครับ ประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น ทีนี้เรามาดูกันต่อ อิทธิพลของดาวพุธเนี่ยนะครับ โคจรมากุมลัคนา ดาวพุธมาจากภพเรือนมรณะ และมาจากภพเรือนราภะด้วยนะครับ แล้วก็จะมีดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนกัมมะเนาะ เอาดาวพุธก่อน ดาวพุธเนี่ยนำทับลัคนาเนี่ยมาจากภพเรือนลาภะแปลว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยมักจะมีแนวโน้มทิศทางของการเปลี่ยนแปลง เพราะมาจากมรณะ แล้วก็มีโชคมีลาภที่ดีมาจากภพเรือนลาภะมากลุ่มตัวเลยนะครับ เล็งด้วยดาวมฤตยูและดาวเกต อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณเองนั้นจะมีโอกาสดีๆ มีโชคลาภ มีณเมตตา มีคนคอยสนับสนุน คนคอยส่งเสริม คอยผลักดันให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ และดาวประจำตัวก็เป็นอุดมเกณฑ์อีกนะครับ ในภพวินาศอาจจะได้ดีในออนไลน์ ได้ดีในต่างถิ่นแดนไกล รับเข้าส่งออก หรือการได้ดีกับต่างประเทศแบบเนี้ยเป็นต้น ถือว่าค่อนข้างดูโอเคอยู่นะครับ แค่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและการเดินทางนะครับ นิดหนึ่งเท่านั้นเอง นอกนั้นก็ถือว่ามีโอกาส มีแนวโน้ม มีทิศทางของสิ่งที่ดี เติบโตและพัฒนาดีขึ้นนะครับ ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินนะครับ ก็คือราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้า ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนอริ แต่เป็นตำแหน่งราชาโชค ชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคในเรือนอริ แปลว่าอะไร แปลว่าชาวพิจิกนั้นจะได้ในเรื่องของ ตัวคุณเองนะครับ ข้อดีคือเราจะได้การเงินที่เป็นเงินดอกเบี้ยนะครับ เงินค่าเช่า งานประมูลนะครับ งานประมูลหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา มันจะเด่นและก็ดีมากๆเลย เช่น บางคนอาจจะทำงานแบบพวก service นะครับ งานบริการ หรือว่างานเกี่ยวกับในเรื่องของพวกเนี้ยจะประสบความสำเร็จ หรือพวกแพทย์เนี่ยครับ พวกแพทย์พยาบาลนะครับ หรือพวก พิพากษาตุลาการ งานบริการ งานซ่อมนะครับ งาน service ต่างๆ จะประสบความสำเร็จดีนะครับ มีคนคนนึงเคยถามว่าแล้วหมอดูเกี่ยวไหมได้ไหมได้ครับ หมอดูก็เกี่ยวกับอริเหมือนกัน ก็ถือว่า มีแนวโน้มทิศทางที่ดีใครเกิดลัคนาพิจิกเป็นหมอดูอะนะครับ เหมือนผมเนี่ยก็ถือว่าโอเค ถือว่าได้ผลลัพธ์ในทิศทางที่ดีนะครับ ได้แบบนี้เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างโอเคเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ การเงินเนี่ยไปเป็นอริเนี่ยแต่มันก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยอาจจะต้องมีเงินที่ต้องใช้จ่ายนะครับ ที่มันเป็นเงิน เงินก้อนนิดนึงแหละบางคนอาจจะต้องไปแบบเขาเรียกอะไรเดี๋ยวบางคนก็ไปดาวรถดาวบ้านนะครับหรือบางคนก็ไปดาวในสิ่งที่เราต้องการเพราะมันมาจากภพเรือนปุตตะด้วยปุตตะคือการลงทุนกับเรื่องของสิ่งที่เราอยากได้เราอาจจะแบบบางคนลงทุนเราได้ผลได้เงินกลับมาก็มีนะครับส่วนบางคนก็ไปกู้ยืมนะมาซื้อสินทรัพย์ต่างๆซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับมันก็อาจจะเป็นหนี้ในระยะยาวได้นะครับแต่มันก็ไม่เป็นไรถ้าเราไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อของที่มันเป็นเช่นบ้านเพื่อที่อยู่อาศัยรถเพื่อทำงานโอเคอันนี้พอรับได้เนาะหรือไปซื้อคอนโดอะไรเงี้ยมาปล่อยเช่าแบบเนี้ยก็ได้นะครับเออชาวพิจิกแบบไทยทำแบบเนี้ยได้อยู่นะครับแต่จริงๆถ้ามีของตัวเองอยู่แล้วจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดเราไปซื้อแล้วมาปล่อยเช่าบางทีมันกว่าจะคืนทุนมันก็ต้องใช้เวลาดาวพฤหัสบดีคงเดินออกไปละนะครับอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าใครมีอยู่แล้วจะดีกว่าส่วนใครที่แบบไปซื้อแล้วมาปล่อยเช่ามันอาจจะได้ดีในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะได้ดีตลอดไปอันนี้ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบ เสี่ยงเกินไปแล้วกันนะครับก็รอดูแล้วกันเนาะว่าพื้นดวงของคุณทำได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับในระยะยาวเนาะแต่ระยะสั้นนะโอเคอยู่ได้ดีอยู่พอสมควรทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของอ่าเมื่อกี้การเงินต่อไปในเรื่องของ การงานอิทธิพลการงานนะครับคือราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรมาเป็นนิจอยู่ในเรือนวินาศและร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวแสดงว่าในช่วงประมาณสิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดประมาณ สองถึงสาม วันแรกอ่ะต้องระมัดระวังเรื่องของแรงปะทะนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งจริงๆมันเป็นมาตั้งแต่ในช่วง ต้นพฤศจิกาแล้วนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์นั่นแหละเคยอยู่ในราศีตุลเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงต้นพฤศจิกาแล้วไอ้ต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างในช่วงเวลาหนึ่งแต่มันจะถึงประมาณแค่สิบเจ็ดพฤศจิกาหลังจากนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดความอึดอัดความทะเลาะการมีปัญหาจะลดน้อยถอยลงไปนะครับในเรื่องการงานเนาะการงานก็จะไปทับลัคนาเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการเริ่มต้นเกิดการมีการพลิกผันทุกสิ่งทุกอย่างได้โอเคขึ้นไปร่วมกลุ่มกับดาวพุธนะครับเป็นการติดต่อการสื่อสารมีเสน่ห์เมตตาในเรื่องของคำพูดแต่ก็ต้องพูดในสิ่งที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าดาวเกตเล็งบางทีพูดแบบพูดเชื่อยแจ้วพูดแบบ เยอะน้ำท่วมทุ่งต่างๆใดๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับพูดเอาแต่เนื้อเนื้อน้ำน้ำก็ น้อยๆนิดนึงก็โอเคได้นะครับมันก็จะมีวาจามีทะมีวาจามีวัฒศิลป์อะไรแบบเนี้ยก็โอเคขึ้นดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเช่นกันก็ถือว่าการงานจะค่อยๆดีขึ้นนะครับโอเคขึ้นประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นนะแต่ถึงมันจะไม่ได้ถึงก้าวกระโดดแต่มันก็โอเคขึ้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกเนาะแล้วก็ดาวประจำตัวนั้นได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อยู่แล้วยังไงก็มีโอกาสที่จะได้โอกาสดีๆอย่างที่บอกว่าถ้าทำงานกับต่างถิ่นแดนไกลรับเข้าส่งออกมันยังถือว่าดีหรือออนไลน์ยังปังอยู่แบบนี้เป็นต้นนะครับ ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกคือราศีพฤษภนะครับครองด้วยดาวศุกร์เลขหกได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะ ดูผิวเผินแล้วถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าดาว คู่ไปตกในเรือนลาภะ เนาะไปตกในเรือนของเสน่ห์เมตตามีแนวโน้มของความรักความสุขความหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างดีนะครับมีโอกาสที่จะมีอนาคตดีๆมีในเรื่องของความสุขความสมหวังอะไรเนี่ยน่าจะเหมือนมาเต็มแต่ มันไม่ได้แบบดีแล้วดีแบบสุดๆนะครับยังคงต้องระมัดระวังอยู่บ้างเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนลาภะก็จริงคุณมีเสน่ห์โชคลาภแน่นอนมีสิ่งที่ดีมีคนเข้าหาคุณ แม้กระทั่ง คุณมีแฟนอยู่แล้วก็จะมีคนเข้าหาคุณอีกอาจจะมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนได้นะครับเพราะอะไรครับศุกร์เล็งราหูอันนี้ต้องระมัดระวังปุตตะปุตตะคือความบันเทิงเริงใจนะครับมันเป็นอารมณ์ความอยากอ่ะเออมันอาจจะมีแนวโน้มของการที่เราอาจจะแบบต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับอาจจะเป็นคู่ของเราหรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะครับถ้าเป็นคู่ของเราเราต้องดูแลเอาใจใส่คู่ให้มากเติมเต็มความรู้สึกให้กับคู่ให้คู่รู้สึกดีกับเราอย่าให้เขาเปิดประเด็นให้เขาไปมี ไปคุยหรือไป อะไรกับบุคคลที่สามอะไรแบบนี้มันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับว่าเราจะละเลยเขาหรือเปล่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังถึงต้องดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักให้มากขึ้นเติมเต็มความรักความหวานให้กับกันและกันมากขึ้นเพราะตัวเราเองก็จะยังมีเสน่ห์ในการดึงดูดคู่ได้ด้วยไงมันอยู่ที่ว่าถ้าเราทำเราจะได้ตรงนั้นแต่ถ้าเราไม่ทำนี่สิมันจะไปเปิดโอกาสให้เขากับอีกคนนึงอะนะครับเข้าหาแฟนเราได้อันนี้คือสิ่งที่ชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกยังคงต้องระมัดระวังอยู่พอสมควรนะครับรอจนกว่าดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศทุกสิ่งทุกอย่างจะเคลียร์แล้วก็ จบแล้วก็ขัดได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคมนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตแต่ว่าช่วงเนี้ยยังคงต้องจับตาดู ความรักความสัมพันธ์มากขึ้นหน่อยนะครับแต่อย่าจับผิดเนาะคำว่าจับตาคือดูสถานการณ์ไปแต่อย่าจับผิดจนเกินไปเพราะมันอาจจะทำให้ เขายิ่งเป็นการชี้โพงให้กระรอกด้วยซ้ำอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับมันเหมือนดาบสองคมได้สำหรับชาวพิจิกก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ